ครับ ก็อันนี้ครบ 1 เดือนเนาะ เสริมหน้าอกเป็น MotivaJOY เนาะ
ค่ะ
ใช่250ซีซีคุณภัชก็มาจากสงขลามาจากภูเก็ตเลย เป็นยังไงครับหลังจากที่เสริมหน้าอกจอยไปแล้วเนี่ยดูแบบ ทรงสวยความทำเป็นธรรมชาติอย่างที่เราที่ต้องการเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ถูกใจมากค่ะทรงสวยธรรมชาติแล้วก็นิ่มแล้วก็คนรอบข้างก็คือจะชมว่าพอเห็นปุ๊บก็จะพูดเลยว่าอุ๊ยสวยอะสวยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าอันนี้1 เดือนเองเนาะจริงๆเราสามารถแต่งตัวอะไรได้บ้างแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ก็แต่งบ้างแล้ว
เพราะว่ามันก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้มันอาจจะมีตึงๆบ้างแต่ว่าเรื่องเจ็บเนี่ยไม่มี
ค่ะ
ที่เลือก MotivaJOY เนี่ยเพราะว่า
อยากได้ความเป็นธรรมชาติสัมผัสที่นุ่ม
นม
อ่า แล้วก็ให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุด
เหรอ ที่สุดนะเราก็เลือกแพงสุดเรื่องทำทั้งทีขอดีสุด
ใช่ ใช่ ใช่ใช่อันนี้สำคัญมาก
จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เลือกแค่จอยเพราะต้องเลือกหมอเทคนิคการทำด้วยใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เรามีเนื้อเป็นคนมีเนื้อเดิมอยู่แล้วมีเนื้อเดิมอยู่300ซีซีก็ถือว่าเยอะแต่ว่า ไม่ได้อยากได้แบบ ใหญ่ดูเกินตัวอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ถึงต้องเต็มคัพ C คัพ D อะไรอย่างนั้นก็เลยเลือกไซส์แค่250ซีซีเองเนาะแต่ก็ทำให้ดูได้ธรรมชาติจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันเอ้ย balance กับรูปร่างของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าเทียบกับคนอื่นเราก็คิดว่ามันก็โอเคสวยกว่าเสริมหน้าอกแบบอื่นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมากๆค่ะ
มีเป็นยังไงเราไปเปรียบเทียบเพื่อนเพื่อนแนะนำไอ้ยชมว่ามันต่างกันอะไรยังไงบ้าง
คือหนึ่งมันดูธรรมชาติแล้วส่วนใหญ่เขาจะดูไม่ออกแล้วว่าเราทำหน้าอกมา มันเหมือนว่าเรามีหน้าอกมาเองเลยมาจากเกิดมาก็มีหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม อ่า
มันมีส่วนเว้าส่วนโค้งมากขึ้นแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งตัวได้ดีขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็มั่นใจมากขึ้นด้วย
เพราะเหมือน ทำให้เราแบบทำงานได้แบบดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปกติก็ทำงาน PR
ใช่ปกติแล้วก็แต่งตัวแต่งตัวเซ็กซี่แนวเซ็กซี่นิดนึงแต่ว่า
เป็น เออ
พอทำหน้าอกเนี่ยก็คือมันไม่ได้ดูโป๊มันจะดูเซ็กซี่เซ็กซี่แบบสวยๆนี่ค่ะ
อืม คือพอชุดสมัยใหม่มันจะแบบคอลึกๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แล้วก็ใส่เสื้อตัวเล็กหน่อยใช่ไหมมันก็
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีหน้าอกเลยมันก็แบบดูใส่ไม่สวย
ใช่
ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือใส่ได้หลากหลายขึ้นถึงก็ใส่บิกินี่อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ อันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว
เออ เราได้มีแล้วเนาะแล้วก็ใส่แล้วก็สวยขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวลองดูรูปที่หลังก่อนหลังทำแล้วกันเนาะจะเห็นว่าแบบเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ทำให้แบบ เราจะแต่งตัวได้ง่ายขึ้น
อืมใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ครบ 1 เดือนเนาะหมอมาเช็คดูว่ามีอักเสบมีพังผืดมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับตำแหน่งเนี่ยดีมากแล้วก็ แผลดีแล้วพังผืดเนี่ยคิดว่ายังไม่มีนะเราก็มาเช็คอยู่เรื่อยๆเพราะว่าที่ Dreamclinicth เนี่ยในเดือนแรกเราจะเช็คกันสัก 4-5 ครั้งอยู่เหมือนกันแต่ค่อนข้างถี่นะถือว่าเช็คกันแบบใกล้ชิดมากเนาะถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะรีบแก้ให้เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่า perfect 100% แน่นอนเนาะ ก็ได้หน้าอกที่สวยแล้วก็เป็นธรรมชาติปลอดภัยนะครับก็ใครสนใจเรื่องเสริมหน้าอกที่แบบปลอดภัยความดูความเป็นธรรมชาติสูงเนี่ยก็ลองเข้ามาปรึกษาที่ Dreamclinicth กันได้นะครับ